น้องออกรถใหม่น้องออกรถใหม่
เอาเหรอ
กำลังมากำลังมา
เอาไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ขบวนขบวน
อันนี้ขบวนรอรับนะคะ โอ้โห โบแดง มีโบแดง มีตุ๊กตา มีหมวกกันน็อกด้วยเนี่ย เอาพี่ตี้พี่ตี้
เอาเจ้าของรถยืนข้างหน้า
เฮ้ยพี่ตี้หนึ่งบทเพลงหนึ่งบทเพลงแล้ว
พี่ตี้หนึ่งบทเพลง